สวัสดีครับ ชื่อเก่งนะครับธีระเจตส์ ดียิ่งครับผม เป็น Executive Assistant Manager ครับผมของโรงแรม Siam Bayshore Pattaya ครับผม ก็มีหน้าที่หลักนะครับ เป็นผู้ช่วยของผู้จัดการทั่วไปนะครับผมดูแลหน้าที่ในส่วนของแผนกแม่บ้าน แผนกต้อนรับ แผนกช่าง แล้วก็โดยรวมทั้งหมดอาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับสำหรับ Siam Bayshore Resort Pattaya ของเรานะครับ ส่วนครึ่งปีหลังนะครับต้องบอกว่าครึ่งปีหลัง quarter สุดท้ายเนี่ยเราจะเน้นในส่วนของตลาด domestic นะครับแล้วก็ตลาดที่เป็น Asian ในการที่จะเข้าพักกับเรานะครับ ซึ่งของเราก็จะมีคนไทยนะครับ มีตลาดจีน มีตลาดมาเลนะครับแล้วก็ตลาดอินเดียนะครับที่เป็นตัว support ในการเข้าพักกับเราช่วงนี้ครับผม ส่วนอื่นๆนะครับเราจะมีการออกงานไทยเที่ยวไทยนะครับสำหรับเดือนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็หวังว่าคนไทยจะยังสนับสนุนแล้วก็ซื้อ voucher กับเราในการเข้าพักครับผม ในส่วนของอาหารเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นหลักๆ ก็จะเป็นที่ห้องอาหาร Bali-Hai by the Sea นะครับที่ จะเป็น sea view นะครับบรรยากาศดีเลยนะครับผมได้เห็นทะเลได้เห็นท่าเรือบาลีฮายนะครับแล้วก็สามารถเป็นจุดชมวิว พร้อมกับเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูป แชร์ในโซเชียลต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับผม ในส่วนของ Bali-Hai by the Sea นะครับตอนนี้ที่เป็นโปรโมชั่นก็จะเป็น วันเสาร์นะครับผมวันเสาร์เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น low season หน้าฝนนะครับ เราจะมีบุฟเฟ่ที่เป็นซีฟู้ดบาร์บีคิวนะครับให้กับลูกค้าในราคาที่ 888 บาทเน็ตต่อท่านนะครับผมก็จะมีดนตรีสดนะครับผมสำหรับเดือนนี้ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยจะมี ในส่วนที่เป็นโปรโมชั่นของมินิบุฟเฟ่ซึ่งเรากำลัง ดูว่าสถานที่ตรงไหนที่จะเหมาะอาจจะย้ายในส่วนตรงนี้ไปไว้ที่ข้างในนะครับ Sunrise Sunset เป็นห้องอาหารอีกที่หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาฝนตก เพื่อให้ลูกค้าใช้บริการได้ แล้วก็ในราคาที่ลดลงมานะครับ เพื่อเรียกความสนใจจากลูกค้าที่เดิน Walking Street ด้วยครับ ในส่วนของห้องพักโรงแรมนะครับ เราจะมีการปรับในส่วนของ room type เพื่อให้มันเหมาะกับ กลุ่มของลูกค้าที่เข้าพักกับเราด้วยนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของที่เป็น Pool View นะครับที่เราจะมีเพิ่มในส่วนของ Pool Access นะครับโดยที่ลูกค้าอยู่ชั้นหนึ่งสามารถเปิดจากประตูระเบียงเนี่ยไปที่สระได้เลยนะครับ แต่ว่าใน ห้องพักที่เป็น room type แรกจะเป็นในส่วนของ Garden View นะครับผมก็ยังเป็นห้องแล้วก็เป็นการปรับปรุงห้องใหม่ด้วยนะครับสำหรับต้อนรับลูกค้าช่วงที่ High Season ที่จะเข้ามาถึงนี้ ส่วนงานไทยเที่ยวไทยสำหรับเดือนนี้นะครับที่จะ เราจะไปร่วมออกบูธนะครับใน กลุ่มของ Sukosol นะครับผมราคาเหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับอยู่ที่ 2,000 นิดๆนะครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ติดตามในส่วนของ Facebook ของ Siam Bayshore เราได้นะครับผมซึ่งงานไทยเที่ยวไทยจะเริ่มคือวันที่ 24 สิงหาคมนี้ครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ